สวัสดีญาญ่าสวัสดีค่ะ
ยาวเลย
สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะสวัสดี
สวัสดีครับเลยสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเลยสวัสดีครับขอบคุณครับเลยสวัสดีครับเลยบนสูง
เข้าสู่ ต้อนรับเข้าสู่ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ
สวัสดีครับเลยสวัสดีครับเลยเยี่ยมมากครับ ครับเลยครับครับเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะก่อน
ครับเลยครับเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเลยครับครับเลยครับ
จ้านะคะ วันนี้คุณยายนะคะน้องมก ถ่ายคุณยายก่อน นี่นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะลูกฟุตบอลนะคุณแม่ FC คุณแม่ทัศพรนะคะท่านเมตตาวันนี้จะ มาเล่นนะคะ มาเล่นเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรตา
นี่บอล
วอลเลย์บอล คุณตา
เก็บชุน
อันนี้นะคะคุณยายนะคะ
เก็บบอลชุนบอลชุน
เป็นกำลังใจให้คุณยายนักกีฬาด้วยนะคะ
เฮ้ยเก็บเก็บเลยเก็บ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 
ยาย่า
เก็บเก็บเลยเก็บ
ยาย่า ยาย่า
เก็บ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 ปะ
ทำดีๆวะยาย่าทำดีๆวะคุณยายนะคะคุณยายจะโยนแล้วยาย่ายาย่านะคะ
เก็บเก็บเก็บ เก็บ เก็บชุน เก็บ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 เฮ้ย
ทำยังไงเอาตะกร้าใหม่ตะกร้าใหม่ไหมคุณตา
เก็บเลยเอาตามมา
เอาตะกร้าใหม่เนาะกลัวคุณยายโยนไม่เข้าไม่ได้เนาะ
เก็บเลยเก็บ เก็บเก็บเก็บชุนเก็บชุนเลย เก็บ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 เลยเก็บ
อ่ะยาย่าอันนี้ยาย่ามันใหญ่หน่อยคุณยายจะได้โยนถูก
เก็บเลยเก็บ
ฟุตบอลสีแดงด้วยนะ
เก็บชุนเก็บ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 
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะยาย่า
ไหนตะกร้าอยู่ไหนมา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 
นู่นตะกร้านะคะ ไงยาย่ายังไม่ได้สักลูกเลยนะคะเดี๋ยวไม่ได้รางวัลนะยาย่าเร็วๆๆคุณยายฟิตร่างกายนะคะ
หมดสู้เก็บเลย
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมสุดยอดเลยเร็วๆยาย่าถือ
เก็บ
ถือ
เก็บเลยเก็บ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 
ถือ ถือถือนิ่งๆ
เก็บเลยเก็บเก็บเก็บเลย
โอ้ยนะคะมาเป็นอย่างนั้นยาย่านะคะ ยาย่ามาให้คุณยาย ถือ ถือ
เก็บเก็บเก็บ
จะได้สักลูกไหมเนาะนี่เนาะ
เก็บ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 
นิ่งยาย่านิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนะนะนิ่งนิ่ง โอ้ยนะคะทำไมโยนอย่างนั้นล่ะยาย่านะคะเอาใหม่เอาใหม่ มาทางนี้เลย
ดูเลย
มาทางนี้เลยเรา
เก็บเลยเก็บนี่นะเก็บชูชู
นิ่ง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 
นี่เลยเก็บนี่นี่นี่ นี่เลยนี่
นิ่งนิ่ง นิ่งยาย่ากลัวลูกบอลสีแดงนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ น้องกลัวสีแดงนะคะ ไม่ได้เลยนะคะน้องยาย่าไม่ได้เลยนะคะ กลัวลูกฟุตบอลสีแดงเดี๋ยวเราเปลี่ยนหมายตานะคะแล้วรู้สึกว่านางไม่ชอบสีแดงเนาะ
อ้าวยกหัวเลยยกหัวเลยยกหัวเลยเฮ็ดยกหัวเลยเฮ็ดเฮ็ดเลยเฮ็ดเฮ็ด ยกหัวเลยเฮ็ดเลยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเลยเฮ็ดเฮ็ดเลยเฮ็ดยกหัวยกหัวเลยยกหัวเลยยกหัวเลยยกหัวยกหัวยกหัวเลยยกหัวเลยยกหัวยกหัวยกหัว โอ้ย
ไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยนะคะน้องญาญ่านะคะเวลาคุณยายจะโยนที่นักกีฬาโยนตะกร้าเลยนะคะไม่ผ่านนะน้องญาญ่าอ่ะ เอาใหม่ถือใหม่
เก็บยกยก
ลูกสักลูกก็ยังดีนะ
ยกยกหัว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 
โอ้ เอาตาทำยังไงเนี่ยโอ้ยญาญ่านะคะ
ยกหัวเลยยกหัวเลย
เวลาคุณยายโยนแล้วน้องก็โยนตะกร้าทิ้งเนาะ
ยกหัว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  ยกหัวเลยยกหัวยกหัวเลย
อะตะติงติงอะตะติงติงอะตะติงติงติงตะติงติงอะตะติงติงมาทางนี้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 มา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 
ยกหัวเลยยกหัวเลย ยกหัวเลยยกหัวมามามา มา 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 ยกหัวทำอะไรอ่ะยกหัวยกหัวยก
อะตะติงติงอะตะติงติงติงตะติงติงอะตะติงติง
เอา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 
ดูญาญ่าเล่นนะคะแม่แม่ยาดูน้องญาญ่าเล่นนะคะ
มานี่เลย
มามาเดี๋ยวไม่ได้รางวัลนะคะเดี๋ยวไม่ได้รางวัลจากแม่แม่ FC เนาะ
ดูเลย
อ่ะ
ดู
อ่ะ
ดูเลย
อ่ะ
ทำอะไรกัน
ทำยังไงคุณตา อ่ะให้เตะฟุตบอลดีไหมเนี่ย
นี่ยาย่าทำอะไร อ่ะยาย่าเลยยาย่าเลยเตะ
อย่างั้นนะอย่าอะตะติงติงอะตะติงติงอะตะติงติงติงตะติงติงอะไรอย่าโยนใส่หัวคุณยายนะ
โยนเลย อะไร
อะตะติงติงอะตะติงติงติงตะติงติงโอ้
โอ้ย
ย
ดูมาลงมาลงมาลง
เอาไหมยาย่าเอาไหมเอาไหมเอาไหม
มาลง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 
เอานั่งลงนั่งลง
มาลงมาลงลงจับลงลงลงจับลงจับมาลง
ดูนะคะ
ลง
นั่งนั่งนั่งเลยเลย
ลงจับลง
อ่ะสักลูกก็ยังดีเนาะน้องญาญ่านะคะ
ลงลงจับลง ลงจับลงลงจับลง ลงจับลงลงนั่งลง
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลง จับไป เก็บเก็บ
นั่งลง
เก็บเก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว
อะตะติงติงอะตะติงติงติงตะติงติงอะตะติงติง
อ่ะโยโยโย
อะตะติงติงติงตะติงติงอะตะติงติงอะตะติงติง ทำยังไงคุณตาจะเดินถูก น้องไม่เอาเลยเนาะนะคะน้องญาญ่านี่ เตะฟุตบอลหน่อยแล้ว นะคะ
อ่ะโยโยจับมือเลยจับมือ
นะคะ เฮ้ยดูคุณตารักน้องดูคุณตารักน้องนะอันนี้ไม่ได้สักลูกเลยนะคะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวจะให้น้องเตะฟุตบอลอีกเนาะนะคะ
ย่าเอ้ย
เตะฟุตบอลเนี่ย นี่ลูกบอลนะคะ อายายาลุกขึ้น
ลุกขึ้นย่าลุกขึ้น
เตะสักลูกสองลูกให้แม่แม่ดูสิ
ลุกขึ้นเลย
นักกีฬาหญิงนะคะ จะเหยียบไม่ได้นะลุกขึ้น
โอ้ยโอ้ยไม่ลุก
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกมาลุกมาลุกมา
ลุกขึ้นเร็วๆมาเลยมาเลยอ่ะเตะกับคุณยายมานี่หนึ่ง
ลองนะเตะเข้ามา
หนึ่งสองเตะ
เตะเตะเลยเตะเตะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เตะ
เตะ
เฮ้ยเฮ้
เตะ เตะยาย่าเตะ อย่าเหยียบนะนั่นคุณตาระวังน้องเหยียบแตกอีกลูกนะคะ โอ้ย นู่นบุญชูอย่าเตะอยู่เตะเลยยาย่าเตะ เตะ
เฮ้ย
เตะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ เฮ้
เตะ
เฮ้
หนึ่งสองเตะมาหาคุณยายหนึ่งอย่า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 หนึ่งสองอย่าเหยียบ
เฮ้
ติดนิสัยเหยียบ
เฮ้
นะคะเท่านี้ก็โอเคแล้วเนาะแล้วก็มาป้อนนะคะเดี๋ยว จะขอขอบคุณนะคะ คุณยายเองก็ ต้องขอขอบคุณ คุณแม่แคร์นะคะ ที่เมตตานะคะกล้วยเดี๋ยวจะเลี้ยงน้องทุกเชือกเลยนะคุณตาให้น้องยาย่าทานก่อนเนาะนะคะมื้อเย็นนะคะ วันนี้ ยาย่า
เอาเลยสวัสดีจ้าเลยสวัสดีจ้าเลย
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะคุณแม่แคร์หน่อยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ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 เลยครับเลยครับเสียงดังครับ
ขอบคุณค่ะก่อน
ครับ
ขอบคุณคุณแม่แคร์นะคะที่เมตตาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอาให้น้องทานนะคะ เอาคุณตาแล้วก็จะเอาเดี๋ยวเอาไปให้บุญชูด้วยเนาะนะคะเดี๋ยวไปให้แม่ๆด้วยนะคะ
มานี่เลยมานี่เลยมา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 
กล้วยที่ท่านเมตตาเนาะ
มา มา
ดูนะคะแม่ๆคะกล้วยคุณแม่แคร์นะคะ ที่เมตตาเนาะกินกับคุณตาหนุน
มานี่เลย มานี่เลยมามา
กินทางนู้น
มา
ลูกอ่ะ อร่อยอร่อยเนาะ อร่อยอร่อยเนาะเดี๋ยวเอาไปให้น้ำโชคด้วยไปให้แม่ลีน่าด้วยนะคะ กล้วยนะคะ ไปทางนู้นเลยคุณตา
มามามา
ไปทางนู้นเลยยาย่าไปทางนู้นเลยไปให้น้องด้วย ทางนู้นทางนู้นกับคุณตาทางนู้น ให้น้องนำโชคด้วยนะคะ อันนี้น้องบุญชูนะคะ คุณแม่แคร์นะคะอันนี้น้องบุญชูนะคะ
มานี่เรามามามา มามานี่เรามา มามานี่
ไปนู่นเลยไปกับคุณตาเลยนะคะ
มา
ดูนะคะ ให้น้องๆออกกำลังกายน้องยาย่านะคะ อันนี้น้อง บุญชูนะคะ คุณแม่แคร์นะคะ คุณแม่ FC นะคะ ที่มอบกล้วยให้น้องนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลย ขออวยพรนะคะ ขอให้ท่าน จงมีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ท่าน ร่ำรวยในหน้าที่การงานนะคะ ขอให้ท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะคะ คุณแม่แคร์นะคะ ที่เมตตากล้วยนะคะ มาให้น้องช้างทานเนาะ นี่ คุณตาให้น้องนำโชคนะคะ น้องนำโชคกับน้องญาญ่าได้รับประทานนะคะ แม่ๆดูนะคะ นี่นะคะ น้องบุญชูทานแน่นะคะ น้องญาญ่ากับน้องนำโชคนะคะ โอ้ยอร่อยจังเลยนะคะกล้วยคุณแม่ FC กล้วยคุณแม่แคร์นะคะ ที่ท่านเมตตาน้องเนาะ นี่คุณตาคุณยายก็ทำการเลี้ยงแล้วนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ คุณแม่แคร์นะคะ แม่นางฟ้าใจดีที่เมตตานะคะ นำกล้วยนะคะ มาให้น้องนำโชคน้อง บุญชู นะคะ น้องญาญ่านะคะ ก็ขออำนาจนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพญาช้างคชสารนะคะ แล้วก็องค์ พระช้างสามเศียรนะคะ องค์ พระพิฆเนศนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีอยู่ในโลกนี้จงดลบันดาลไปปกปักรักษาคุ้มครองท่านนะคะ ขอให้ท่านนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ธุรกิจการงานก็ค้าขายนะคะ ท่านได้ทำธุรกิจ บริษัทค้าขายด้านใดๆก็ขอให้ธุรกิจบริษัทของท่านจงเจริญรุ่งเรืองนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะคะ ท่านได้เมตตากล้วยวันนี้ก็ขอให้เป็นคะแนนเป็นเงินเป็นทองนะคะ ย้อนไปตอบสนองท่านนะคะเป็นพันเท่าหมื่นเท่าล้านเท่าเลยนะคะพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐก็ขอให้เกิดขึ้นกับ ชีวิตและครอบครัวของท่านนะคะ คุณแม่แคร์นะคะ
ย่าสวัสดีค่ะสวัสดีย่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเลยเสียงดังค่ะ
แม่นางฟ้าใจดีวันนี้นะคะที่เมตตา
เสียงค่ะเลยค่ะเลยค่ะ
กล้วยน้องๆนะคะ
ค่ะเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนั่นยา
ขอบคุณค่ะคุณแม่แคร์หน่อยลูกน้องยาย่า
ครับอีกครับอีกครับอีก
ขอบคุณค่ะ ไปเอาห้าละนำโชคด้วยตา
สวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะเลย
ขอบคุณค่ะคุณแม่แคร์หน่อยลูกยาย่าจ๋าขอบคุณค่ะ แม่นางฟ้าใจดีเนาะ อู้ย เอ้ยดีใจนางดีใจใหญ่เนาะ นะคะ ที่ได้ทานกล้วยคุณแม่มอบให้นะคะ ก่อนนอนนะคะ วันนี้ก่อนนอนนะคะ น้องได้รับประทานเนาะ มืดแล้วนะคะในวันนี้นะคะ มืด นิดๆนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY ด้วยนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักช่องของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเลยสวัสดีครับ
คุณยายก็
สวัสดีครับอีกเลยสวัสดีครับขอบคุณค่ะเลย
ขอขอบคุณนะคะก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะก็ลูก
ขอบคุณค่ะทางนี้เลยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเลย ขอบคุณค่ะเลยไปเลยเสียงดังค่ะเสียง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ